สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำทาวน์เฮาส์สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถงนะคะ ในคลิปนี้นะคะมีหน้าบ้านมีที่จอดรถด้วยนะคะทุกท่าน เนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ตารางวาค่ะ พิกัดอยู่ที่ตำบลธนู อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ อยู่ในซอยฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลธนูนะคะ เข้าไปประมาณ สามร้อย เมตรด้วยกันนะคะทุกท่าน อยู่ห่างจากวัดสแก แปดร้อย เมตรค่ะ ห่างจากตัวเมืองอยุธยา เก้า กิโลเมตรนะคะ ราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน ราคานี้นะคะ พร้อมโอนบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะทุกท่าน รีโนเวทแล้วเรียบร้อยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าต้องการนัดชมนะคะ ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ